ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี ยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาเปิดคลิปกลางท่งกลางท่ากลางนากลางไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กลางโคกกลางป่าพร้อมพี่น้องผม อ่อยหนูไว้มั่นใจคัก มื้อนี้คันบ่ถืกบ่วงก็คือสิถืกกระโพกบ่าวมีนั่นล่ะ เอากระโพกมานำอย่างดี แล้วก็หวังว่าสิตูมตามให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งเสียงม่วนๆ กัน หนูดิ้นตับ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 ไปหลกขนขัวพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดนแล้ว เชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็ถ่าลุ้นตัวนี้อยู่คือกัน เพราะว่าเอฟซีสมาชิกช่องเฮาก็ขอมาคือกันพี่น้องผม เอา ได้บ่ได้ไปลุยไปชมไปเชียร์ไปลุ้นกัน เอา คือมีกกล้วย โอ้ มีน้ำพร้อมพี่น้อง เสียงไก่ก็มี โอ้ย มันนาข้าเจ้าโจ้นี่ห่าเอ้ย โอ้ ไปไปไปพี่น้องเฮาไปต่อ บ่าวมีงงแล้วก็แปลกใจพี่น้องอย่างหนึ่ง บ่แม่นหยังดิ เดิกๆ นี่ เย็นนี่ตี 4 เป๊ะพี่น้องผม บ่าวมีมาสิมีแสงไฟมืบมาบมืบมาบอยู่ตลอด ทีละสองสามดวง ทุกมื้อเด้นี่ มื้อมาได้มื้อบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีเห็นแสงไฟ มื้อละสองสามแสงอยู่นำห้วย ก็สรุปได้ง่ายๆ ว่าเขาเจ้าหากินแบบบ่หลับบ่นอนกันเลยทีเดียวเชียวบ่พี่น้องผม มันเกินไปเนาะ คือดูคักแท้ เอา หมานไผหมานมันเด้อครับเด้อ หมานไผหมานมัน ผู้หากินเบิดคืนก็ได้ อย่าได้ตื่นได้ตกใจกันเด้อพี่น้อง เอา บ่าวมีก็หวังมาหากินคือกันล่ะครับ หมู่เจ้าก็ได้ ไป แสงไฟลงเทียนเป็นตาย้าน อยู่ซื่อมันก็ดับขึ้นน่ะนะพี่น้องผม อยู่ห้วย อยู่ซื่อมันก็ดับ อยู่ซื่อมันก็แจ้ง บ่าวมีก็ได้แต่คาดคะเนว่าน่าสิเป็นคนหาอยากหากินคือกันพี่น้องผม โอ้ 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 ล้มได้ ล้มได้ ต้องขับสองมือพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องผม ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ก็เป็นที่คาดบ่ผิด มีแสงไฟสามสี่ดวง อยู่ห้วย เขาเจ้ามาหาอยากหากินคือ ไปเฮา เฮาบ่ได้สนใจพี่น้อง ไปเฮ็ดหน้าที่ของเฮาต่อ มันสิเข้าไม้หนูแล้ว บ่าวมีขออนุญาตบ่ใส่เสียงเด้อครับเด้อ ไปพี่น้อง ไป โอ้ เอาอยู่เด้อพี่น้อง เอาอยู่เด้อ เอาอยู่เด้อ เบาๆ พี่น้อง เบาๆ ไปลุ้นไปเบิ่งไปชมไปเชียร์กันพี่น้องผม ไปลุ้นไปเบิ่งไปชมไปเชียร์กัน ได้บ่ได้ หมานบ่หมาน พลาดบ่พลาด นี่ฮู โอ้ย อยู่บ่น้อพี่น้อง ได้โตบ่น้อ ถืกบ่น้อพี่น้อง ถืกบ่น้อ นี่ฮอยลากหางออกมาจากฮู นี่ฮอยลากหางออกมาจากฮูพี่น้อง พี้ มันขวดออกพี้ พี้ มันขวดออกพี้ ขวดพี้ พี้ฮู พี้ฮู เฮ้ย ถืกบ่วะ คือบ่เห็นโตพี่น้อง บ่เห็นโตพี่น้องผม อยู่ไสวะ เดี๋ยวไปทางพุ้นก่อน บ่เห็นโตแหม เวือกกระโพกใส่อยู่นี่คักๆ เวือกกระโพกใส่อยู่นี่คักๆ มันไปไสวะ มันไปไสวะ เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องผม อีหยังวะ เวือกกระโพกใส่คักๆ แหม อ้าเอ้ย เป็นตาเงือดแท้ เห็นแต่ก้อนขี้ นั่น เห็นแต่ก้อนขี้พี่น้องนะ เฮ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดบ่าวมีอีกแล้ว ค่อยๆ หากันนะ มันต้องอยู่แถวนี้ล่ะ มันบ่ได้ยินเสียงดีดเลยแม่นบ่พี่น้อง วือกระโพกอยู่นี่คักๆ นี่ นี่กองเขา นี่ นี่กองเขาเฮา นี่ นี่ ห้ำเบิดเลย ก็วืออยู่นี่ มันสิไปไสได้วะ สิไปไสได้วะ อีหยังวะ งงแปลกใจวะ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตไปยัดกระโพกก่อนพี่น้องผม จั่งว่ากัน คันซั่นบ่มีโอกาสอีกพี่น้อง โอ้ย อีหยังวะ คือสิพลาดแท้วะ เป็นไปได้จั่งใดวะพี่น้อง เอาจั่งซี้ บ่าวมีสิเริ่มใหม่ เริ่มทางพี้ เริ่มทางพี้พี่น้อง เอ้า น้องมอสสูบน้ำมาบ่ โอ้ย โอ้ย ขวดอยู่นี่ เฮาก็ขวดดีพี่น้องนี่ หลุมนี่เฮาก็ขวดนั่น ขี้ดินใหม่ๆ อยู่นี่ นี่ นี่ ขี้ดินใหม่ๆ อยู่ เดี๋ยว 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 ขึ้นโพนขึ้น ขึ้นนี่อยู่วะ ขึ้นไปนี่แล้วพี่น้อง อ้อมกกม่วง อ้อมกกม่วงเลยครับเด้อ นี่กกม่วง นี่เป็นคลองไปนี่บาด นี่เป็นคลองไปนี่ เดี๋ยวบ่าวมีเบิ่ง บ่าวเทียถืกบ่วง บ่วงบ่ถืก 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 นี่บ่วง นี่บ่วง อ๋อ มอดย้ายบ่วงอยู่บ่วะ บ่วงก็บ่เห็นเด้บาด เอ้า สิมาย้ายบ่วงบ่าวมีเฮ็ดหยัง ไสล่ะ ปักไว้ไสหลังหนึ่ง มันเป็นทางลงอยู่พี่น้อง มาถางซ้ำบ่ เอ้า บ่วงเสียอยู่นี่หลังหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย บ่นะ อ้าว ก็สิมาย้ายเอาโลด มันก็บ่แม่น เพราะว่านี่หลังหนึ่ง นี่บ่าวมีใส่ไปนี่หลังหนึ่ง นี่ นี่ฮูมัน นี่ฮูมันแล่นขึ้นแล่นลงพี่น้อง นี่ แล้วบ่วงมันสิไปไสอีก ปักไปนี่อีกหลังหนึ่ง นี่ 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 นี่หลังหนึ่ง นี่ ปักไปนี่หลังหนึ่ง ปักไปนี่หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง โอ้ นี่พี่น้อง นี่ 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 เอาไว้นี่หลังหนึ่ง เอา เมื่อบ่วงอยู่ดีสำบาย หาใหม่พี่น้อง หาใหม่ มั่นใจคักว่าสิถืก หลังนี้บ่ถืก คือบ่เห็นโตวะ หลังนี้เด้ โอ้ หลังนี้บ่ถืก <coughs> หลังนี้เด้ โอ้ย อุ้ย หลังนี้ผ่านพี่น้อง หลังนี้ผ่านอยู่ คือบ่าวมีเหลียวบ่เห็นหนูหรือบ่าวมีเวอร์ไปโลดบ่ เดี๋ยว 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 บ่าวมีได้หางไว้แล้วพี่น้อง หางไว้แล้ว หางไว้แล้ว พุ้นเด้อ คลอง ไปฮอดพุ้น บ่าวมีก็ซันโวอยู่นี่เด้ ซันโวอยู่นี่คักๆ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่กันนะ มันต้องมีหยังผิดพลาดพี่น้อง เพราะว่า วือกระโพกไปตุ่มแม่นบ่ วือกระโพกไปตุ่ม มันนิ่งไปเลย นิ่งบ่ดิ้น โอ้ย แม่งเบิ่งคือบ่เห็นว่ะ เข้ากองห้ำเป็นกิโลเบิดเลยนะ มันบ่ตัวน้อยเด้นี่ คันติ หึ ดิ้นแล้ว มีหยังดิ้น คันว่าเข้าฮูก็บ่แม่นพี่น้อง มันเข้าฮูบ่ฮะ นี่มันมีฮอยลากหางอยู่นี่พี่น้อง นี่ฮอยลากหางเห็นบ่ นี่ อันนี้ก็ขึ้นไปพี้ ส่วนอันนี้มานี่ อันนี้มานี่ก็อยู่นี่พี่น้องผม ส่วนอันนั้นก็ขวดอยู่หั่นฮู นั่น มันมีเท่านี้ละหม่องสิเข้า มันบ่น่าสิพลาดนะ เฮ็ดจั่งใด๋อันนี้ เฮ้ย ไปหั่น มานี่ มานี่ ซันโวอยู่นี่ ซันโวอยู่นี่ อันนี้มันกองเขา เดี๋ยวเบิ่งลุ้นใส่นำกันพี่น้อง นี่มันกองเขากองห้ำ บ่าวมีเอาห้ำมาไว้เป็นกิโล นี่ กินห้ำเบิดละเห็นบ่นี่ นี่ฮอยกินห้ำ มันสิไปไสได้วะ นี่จั่งใดพี่น้อง มันสิไปไสได้วะ งง งงชิบหายเลยวะ ไหน ส่องกล้องลงไปดู เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องผม เห็นบ่ เปิดพี่น้องผม เปิดหาบาดนี่ ม้างเลย บ่สนใจแล้ว โอ้ย โอ้ย กะสังมาหลีอยู่จังซี่พี่น้อง จากที่สิบ่ได้พี่น้องผม จากที่สิบ่ได้พี่ มาหลีบังอยู่ใบไม้พี่ พี่ มันสิไปหาเห็นได้จังใด อาจสิเป็นตัวสุดท้ายของปีเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้มันบ่มีอีกแล้ว หมายสิไปหาหนู อยู่พี่น้องผม อยู่พี่น้องผม ให้สัญญาแล้ว บ่าวมีต้องเฮ็ดได้ เหยียบแม่นได้เมียซื่อๆ มื้ออื่นเช้ายังสิมาหาว่าซั่น เบิ่งติล่ะ อุ้ย พี่น้องผม อุ้ย พี่น้องผม อุ้ย พี่น้องผม เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องผม เบิ่งเอาบักเอฟ บักเอฟ บักเอฟพี่น้องผม บักเอฟเนาะพี่น้องเนาะ จัดไป จัดไปพี่น้องผม จัดไป จัดไป ลี้อยู่ไสกะบ่รอดพี่น้องผม ลี้อยู่ไสกะบ่รอด กับบ่าวมี ผู้ใหญ่ อุ้ย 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 ต้องใช้คำว่าหนูยักษ์พี่น้องผม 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 โอ้ย บักเอฟ ขี้ลายมี 6-7 ขีดพี่น้องผม ขี้ลายมี 6-7 ขีดพี่น้องผม <laughs> ได้โตเลยพี่น้อง ได้โต ได้โตพี่น้องผม ได้โต ได้โตพี่น้องผม ได้โต หนูยักษ์ หนูยักษ์พี่น้องผม จัดไปอย่าให้เสีย กับบ่าวมีหนูย่านพี่น้อง ใหญ่พอ ใหญ่พอบ่ใหญ่พอก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่พอบ่ใหญ่พอก็เบิ่งเอาพี่น้องผม ไป อุ้ย ได้เกินได้ ได้เกินได้พี่น้องผม ขี้ลายมีแล้วล่ะ 5 ขีดพี่น้อง 5 ขีดมีแล้ว กับบ่าวมีหนูย่าน หนูดับ ช่องอีสานบ้านข่อยพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าว่ามันสิบ่ได้พี่น้องผม ยี่ฮ่าฮ่าฮ่า กับพี่น้องผมสะใจสมใจแล้วแม่นบ่พี่น้อง อาจสิเป็นตัวสุดท้ายของปีเด้อ หมายบ่มีอีกแล้วพี่น้องผม ถืกบังกะโพกพร้อม จบสมบูรณ์แบบพี่น้องผม คันผู้ใดมีอยากให้ไปกำจัดออกจากไฮ่จากนาบอกเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีเต็มใจสิไปจัดให้ อันนี้มันก็กัดเขาเพิ่น เพิ่นว่าไปเอาออกให้ได้ว่าซั่น ก็ถึงอยากได้หนูพี่น้องก็อยากเบิ่งหนักอึ้งตึงพี่น้องผม บ่าวมีบอกเลยว่าหนักอึ้งตึง หนักอึ้งตึงเลยล่ะพี่น้องผม เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องผม เอาไว้ส่ำนี้ ไปยามเบ็ดกัน บัดที่นี่พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกแรงใจที่สนับสนุนกันตลอดมาพี่น้องผม ยี่ <laughs> สุดยอดพี่น้องผม กับบ่าวมีหนูย่านอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ได้โตเกินได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาตั้งกวงตั้งไกล กกหางบักใหญ่ กกหางบักใหญ่พี่น้อง กินห้ำเข้าไปเป็นกิโล มันต้องพี่ต้องมันแหม มันจังสิแม่น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ